ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แนวเทพกรนำการสงครามและหลักปรัชญาอย่าง มหาภารตะ เจ้าหญิงสุภัตตารีบบอกเรื่องของอสูรกัลยาวันต่อพระเชษฐาของพระนางพระเชษฐากฤษณานี่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกตราบใดที่มีอรชุนคอยปกป้องอยู่พระขันธิฐาของพระองค์ก็จะไม่ได้รับอันตรายใดๆพอเจ้าหญิงสุภัตตาได้ยินแบบนั้นไม่รู้จะเขินหรือว่าจะเบาใจก่อนดีเลยแต่ที่รู้แน่ๆอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือไอ้เจ้าอสูรกัลยาวันเนี่ยยังอยู่พออรชุนเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยใช้ธนูยิงยิงฆ่าฆ่ายิงยิงฆ่าฆ่าไปแล้วไอ้เจ้าอสูรกัลยาวันเนี่ยก็ตายตายฟื้นฟื้นตายฟื้นฟื้นอยู่นั่นแหละพอกฤษณะเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าแม่ของเจ้าท่านอาของข้าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมตอนนี้มันใช้เวลามาถามเรื่องนี้มาเลยเนี่ยท่านพี่กฤษณะศัตรูอยู่ข้างหน้าเราควรจับอาวุธสู้ก่อนไม่ใช่หรอ เฮ้ย จากของข้าหรือธนูของเจ้าฆ่ามันไม่ได้มันจะตายก็ต่อเมื่อถูกเผาโดยไฟแห่งความพิโรธของป่าเท่านั้นแล้วดังนั้นตอนนี้ข้าควรทำเช่นไรท่านพี่เจ้าแค่อยู่กับสุภัตตาแล้วก็ตามมาดูก็พอเดี๋ยวข้าจะเป็นคนหนีเองพูดจบกฤษณานี่ก็วิ่งหนีไปเลยเห็นแบบนั้นนี่ก็ยืนงงอยู่พักหนึ่งนี่แหละอรชุนนะพอได้สติแล้วก็รีบวิ่งตามไปดูแน่นอนแหละว่าเอ๊ะสุนกัลยาวันเป้าหมายมันก็คือกฤษณะก็รีบวิ่งตามไปให้ไวเลยสองคนนี้นี่ก็วิ่งไล่ตามกันมาอยู่พักนึงอะแล้วก็ดูเหมือนว่ากฤษณะเนี่ยจะเข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่งเห็นแบบนั้นนี่ก็ไม่รอช้าหรอกอสูรกัลยาวัน แล้วพอเข้ามาในถ้ำเดินมาจนถึงส่วนลึกที่สุดอสูรกัลยาวันก็เห็นร่างร่างหนึ่งนอนคลุมผ้าอยู่มันเลยใช้เท้าของมันถีบร่างร่างนั้นแล้วก็เรียกให้ร่างร่างนั้นลุกขึ้นมาสู้กับมันดีๆแล้วมันก็เป็นผล ร่างร่างนั้นค่อยๆตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล เพียงแต่ว่าพอผู้ที่ตื่นลืมตาขึ้นมามองไปที่อสูรกัลยาวันเพลิงการก็ลุกโชนขึ้นมาในดวงตา แล้วก็เผาอสูรกัลยาวันจนมอดไหม้ คำนับท่านฤาษีมูชูกุลข้าได้ยินเรื่องความกล้าหาญของท่านมานานแล้วมันผู้นี้เป็นใครเหตุใดจึงต้องถูกเผาไปเถ้าถ่านโดยข้าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุผล แต่บางทีมันก็อาจจะเป็นชะตากรรมที่ไม่อาจหยั่งรู้เพื่อให้อสูรร้ายกลายเป็นเถ้าถ่านบางทีอาจจะต้องอาศัยผู้ทรงอำนาจและโปรดอภัยให้ข้าที่มารบกวนการเข้าฌานของท่านด้วยเถิด จากนั้นกฤษณะก็เดินออกมานอกถ้ำแล้วก็บอกอรชุนกับสุปตาว่าไม่ต้องกังวลแล้วอสูรกัลยาวันตายแล้วพอหมดเรื่องแล้วอรชุนก็เลยขอถวายพระพรกฤษณะอย่างเป็นทางการแต่กฤษณะนี่ก็บอกว่าไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกเพราะพระพรที่อรชุนจะถวายเขานั้นมันได้สถิตอยู่ในใจเขามาตั้งนานแล้วอรชุนน้อมรับคำพูดของกฤษณะเพียงแต่ว่าตัวเขาเองก็ยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าอสูรกัลยาวันตายได้ยังไงเพราะท่านพี่กฤษณะบอกเองไม่ใช่หรอว่าไม่ว่าจะเป็นธนูเขาหรือว่าจักรของท่านพี่กฤษณะก็ไม่อาจสังหารอสูรกัลยาวันได้ กฤษณะก็เลยเล่าเรื่องราวของฤาษีมูชูกันให้อรชุนฟัง ว่าก่อนที่เขาจะเป็นฤาษีเขาเป็นมหาราชมาก่อน แล้วครั้งนึงก็เคยมีชัยเหนือมหาราชมันดาเพียงแต่ว่าการมีชัยครั้งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความชอบธรรม กว่ามหาราชมูชูกันจะรู้ตัวว่าโดนหลอกให้มาโจมตีเมืองของมหาราชมันดาเหล่าราชนิกูลของมหาราชมันดาก็ตายในสงครามจนเหลือเพียงไม่กี่คนในราชวงศ์ด้วยความไร้ใจที่ถูกหลอกจนต้องสังหารผู้บริสุทธิ์และเหล่าราชนิกูลของมหาราชมันดา มหาราชมูชูกันจึงสละราชบัลลังก์และยกเมืองให้กับมหาราชมันดา เพียงแต่ว่าแค่นั้นมหาราชมูชูกันก็ยังรู้สึกละอายใจไม่พอ เขาเลยขอให้มหาราชมันดาสาปเขาเพื่อเป็นการลงโทษ ในพระทัยของมหาราชมันดาตอนนั้น มีทั้งความโกรธแค้นและความไม่ให้อภัยผสมปนเปกันอยู่มันเลยทำให้คำสาปของมหาราชมันดาที่มีต่อมหาราชมูชูกันก็คือ ขอให้ท่านบรรลุถึงความเพียรพยายามที่ท่านตั้งใจเอาไว้ เพียงแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้น ท่านเองก็จะต้องถูกหลอกอีกครั้ง ท่านจะต้องเข้าฌานโดยไม่ลืมตาเป็นเวลา สามสิบเจ็ด ปี สามสิบเจ็ด ปีที่เท่ากับ สามสิบเจ็ด คนของคนในราชวงศ์ของข้าที่ต้องสูญเสียไป ท่านจะลืมวันเวลาเหล่านั้นที่ท่านบำเพ็ญตบะจนหมดสิ้น ลืมไปว่าวันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ท่านจะต้องจมปักอยู่กับความผิดพลาดของตัวเองที่ได้กระทำขึ้น เพียงแต่ว่าในระหว่างนั้นตบะของท่านก็จะแก่งกล้าขึ้น แล้วหลังจากที่ท่านได้หลุดพ้นจากการสำนึกแห่งความผิดพลาด สิ่งแรกที่ท่านมองเห็น สิ่งนั้นจะถูกเผาจนวอดวายกลายเป็นจุน และจะไม่มีพรใดปกป้องสิ่งสิ่งนั้นจากการถูกดวงตาของท่านเผาไหม้ได้ มันเป็นอย่างนั้นเองหรอท่านพี่กฤษณะ เพียงแต่ว่าข้าก็ยังมีเรื่องอีกเรื่องที่ต้องขอบคุณท่าน ก็คือเรื่องหินห้าก้อนที่ท่านให้ข้ามาเป็นของขวัญ หินห้าก้อนนั้นมันช่วยข้าแก้ค่ายกลและมีชัยเหนือท้าวทุลปาก เปล่าเลยอรชุน ข้าไม่ได้ให้เพราะเห็นอะไรล่วงหน้าและคิดอะไรลึกซึ้งขนาดนั้น ข้าแค่บังเอิญเจอหินห้าก้อนที่สวยดี แล้วพวกเจ้าบังเอิญมีกันห้าคนพี่น้อง ข้าก็เลยมอบหินห้าก้อนนั้นเป็นของขวัญให้กับเจ้าเฉย จะแค่นั้นจริงหรอท่านพี่กฤษณะ แล้วเหตุใดจึงเป็นข้าล่ะ ไม่ใช่ว่าเหตุใดจึงต้องเป็นเจ้า แต่ต้องเป็นเจ้าเท่านั้น ข้าได้เตรียมของขวัญที่แตกต่างกันไว้ให้พี่น้องของเจ้าทั้งสี่แล้ว ส่วนหินทั้งห้าก้อนที่เป็นของขวัญของเจ้านี้ มันจะทำให้เจ้านึกถึงพี่น้องของเจ้าทั้งห้า นึกถึงในตอนที่เจ้าลงมาจุติใหม่ในปางอวตารสุดท้ายของข้า จุติใหม่งั้นหรอ ปางอวตารสุดท้ายงั้นหรอ ท่านพี่กฤษณะ ท่านกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ ข้ากำลังพูดถึงอาวุธที่ทรงอานุภาพ อาวุธที่ข้าหมายจะได้มาครอบครอง เอาไว้วันที่เจ้าเชื่อใจข้า และยอมรับข้าจากใจจริงของเจ้า วันนั้นเจ้าจะได้รู้แจ้งทั้งหมดกับความสงสัยนี้ จากนั้นทั้งสามก็เดินทางมาที่เมืองทวารกา เมืองที่พระกฤษณะทรงสร้างขึ้นมา แล้วก็ให้พระเชษฐาพลรามของพระองค์เป็นผู้ปกครอง กฤษณะเนี่ยก็บอกให้สุภัตตาพาอรชุนเข้าไปพักในเมืองก่อน ส่วนตัวเขาเนี่ยมีที่ที่หนึ่งที่ต้องไป อรชุนเนี่ยก็ถามว่าท่านพี่กฤษณะเนี่ยจะไปไหน เขาไปด้วยได้หรือเปล่า กฤษณะเนี่ยก็บอกว่าบอกตอนนี้ไม่ได้หรอก แต่ถ้าจะไปด้วยได้อยู่แล้ว แต่ถ้าไปด้วยเนี่ยต้องช่วยกฤษณะทำภารกิจภารกิจหนึ่งให้สำเร็จด้วยนะ แล้วก็เป็นภารกิจที่น่ากลัวมากสำหรับอรชุนด้วย ว่าไงยังอยากไปด้วยกันอยู่อีกไหม ก็ยังขอตามไปด้วยอยู่ดีนี้แหละอรชุนนะเพราะเป็นแบบนั้นสุภัตตาเนี่ยก็เลยขอตามไปด้วยอีกคน แต่ท่านพี่กฤษณะเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สตรีทำไม่ได้ สุภัตตาเนี่ยก็เลยต้องเดินหง่อยเข้าวังไป จากนั้นกฤษณะกับอรชุนก็เริ่มออกเดินทางอรชุนนี่ก็ยังงงอยู่ว่าไอ้ภารกิจโหดน่ากลัวที่ว่าเนี่ยคืออะไรกันแน่เยี่ยมเยียนชาวบ้านหรอหรือว่าแกล้งชาวบ้านหรือช่วยชาวบ้านพอทำทุกอย่างพวกนั้นมาหมดแล้วท่านพี่กฤษณะเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่แล้วทั้งสองคนนี้ก็เดินทางต่อกันไปเรื่อยเรื่อยมาจนถึงเมืองที่ชื่อกุนดันเปอร์เมืองหลวงแคว้นวิทันพะตอนนี้เนี่ยเมืองนี้กำลังจัดเตรียมพิธีอภิเษกอยู่เป็นการอภิเษกระหว่างเจ้าหญิงแห่งกุนดันเปอร์กับเจ้าชายแห่งเจตีเจ้าหญิงกุนดันเปอร์พระนางนี้เนี่ยชื่อว่าลูคามินีว่ากันว่าพระนางเนี่ยมีพระสิริโฉมที่งดงามที่สุดในโลกาเลยและนั่นแหละคือภารกิจครั้งนี้ของทั้งคู่ พอเราชุนได้ยินแบบนั้นนี่ก็โอ้ก็แค่นี้เองนี่น่ะไม่เห็นต้องขู่กันเลยว่าน่ากลัวนู่นนั่นนี่แค่มาร่วมงานแต่งเฉยๆนี่น่ากลัวอะไรล่ะอ่ะเอาไปเอาไปอ่านดูเดี๋ยวนะถึงจะเป็นสารจากเทวีลูกคมณีก็เถอะแต่นี่มันไม่ใช่สารเชิญงานแต่งนี่นาเหมือนกับว่าพระนางกำลังขอให้ท่านพี่กฤษณะช่วยคือให้ท่านพี่กฤษณะช่วยช่วยเป็นคู่ครองให้นางลักษมีเคยให้สัตย์สัญญาว่าไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติกี่จุติหรือว่ากี่ปางนางก็จะขอเป็นมเหสีแด่องค์นารายณ์เพียงผู้เดียว พองั้นนี่เราไม่ได้มางานแต่งแต่มาชิงตัวเจ้าสาวก็หล่อท่านพี่ เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็จะจัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด subscribe ให้กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ